เมนูรวมทั้งหมดนี่มีประมาณเกือบสามสิบรายการครับ
เออนี่หน้าฝนมันประตับลำไยเนาะเป็นหน้าฝนลำไยออกเนาะ
น่าสนใจครับ
<laughs> สวัสดีครับ ผมนุก เอ็ม จี ล้านนานะครับผม ซึ่งนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ชื่อรายการว่า เอ็ม จี ชี้ช่องรวยตบมือ พีแรกของเรานะครับ ที่ผมมาเปิดคลิปหน้าวัด แต่ไม่ใช่ว่าจะมาไหว้พระหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ไหว้ไปแล้วแหละเมื่อกี้นะครับไหว้ไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านผู้ชมดูนะครับ แต่วันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่ายรายการอยู่เนี่ยเป็นเป็นเวลาเที่ยงตอนนี้คือผมอ่ะหิวข้าวมากหนักมากแล้ว ตอนนี้ก็ถาม ทางชาวเชียงรายเขาบอกว่าจะมีร้านส้มตำหน้าวัดเจ็ดยอดเขาบอกว่าเรื่องชื่อขึ้นว่าส้มตำเขาอร่อยมากแซ่บมากปีกไก่อร่อยมาก ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าร้านเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะผมก็เลยพาทุกคนได้มาดูกันว่า แล้วมาชิมพร้อมๆกันเลยว่าร้านอาหารร้านส้มตำเจ็ดยอดเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วมันจะอร่อยเหมือนที่ทุกคนเขา ล่ำลือกันไหมเดี๋ยวตามผมไปดูเลยดีกว่าครับว่าหน้าร้านเป็นแบบไหนไปเลยครับผม อ่าสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับอ่าไอ้อ้างตัวเลยครับไอ้ร้านนี่ จื่ออย่างแล้วก็จื่อไอ้จื่ออย่างครับผม
อ่าผมวสันต์บุญเฉลียวครับชื่อเล่นชื่ออาครับเป็นเจ้าของร้านส้มตำเจ็ดยอดนะครับ
ร้านนี้เปิดมาได้กี่ปีแล้วครับไอ้
อ่าถ้าจะนับตั้งแต่คุณแม่ทำมานะครับเนาะก็ใช้เวลาเปิดมา นักกว่าสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้เปิดเปิดคือเปิดตั้งแต่ยุคสมัยแม่ขึ้นมาเลย
แม่นครับ
เปิดตั้งแต่พศไหนไอ้จำก็จะจำได้
พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามย้ายมาเปิดตีหน้าวัดเจ็ดยอดเนี่ยครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ใจชื่อว่าส้มตำเจ็ดยอดมาตลอดเลยครับ
คือคือก่อนหน้านั้นคือคือเปิดเปิดที่อื่นมาก่อนแล้วก็ย้ายมาที่นี่
ก่อนหน้าตีจะย้ายมาตีหน้าวัดเจ็ดยอดนี่เมื่อก่อนคุณแม่ขายอยู่หลังโรงแรมวังคำครับ
โรงแรมบางคำ
เมื่อก่อนผมก็จะห้องว่าส้มตำหลังวังคำ
อ๋อส้มตำหลังบางค
ครับ
เสร็จจากปุ๊บแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่หน้าวัดเจ็ดยอด
ครับ
นี่ปัจจุบันตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันเลย
ครับ ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ครับตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงโควิดเข้ามาตั้งแต่รอบหนึ่งรอบสองรอบสามนะครับไอ้มันมีมันมีผลต่อร้านค้าหรือว่าเศรษฐกิจธุรกิจของเขาบ่
ร้านก้าจะได้รับผลกระทบครับ เกือบทุกประเภทเลยครับเนาะ
ยัง
ลูกค้าก็จะหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
หายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วเขามีวิธีอย่างไรที่จะเรียกลูกค้ากลับคืนมาอย่างเก่าแล้วก็มาอุดหนุนของเขาได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้เขาก็มีช่องทางที่จะให้ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ ก็คือใช้ของอ่า Delivery ของ GrabFood ครับ
อ๋อ
สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันของ
ครับ
GrabFood ได้เลยครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ของร้านได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด ครับ โทรมาสั่งล่วงหน้าแล้วลูกค้าสามารถขับรถมารับเอาไปได้เลยครับ
อ๋ออันนี้คือลูกค้าสามารถโทรมาสั่งจองได้นะครับร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ครับ ร้านเปิดบริการพร้อมบริการก็ประมาณ สิบโมงครับ
ครับถึงกี่โมงครับ
ถึงประมาณ สี่โมงครับบ่ายสี่โมงนะครับ
สี่โมง อ๋อสี่โมงเย็นนะครับช่วงเวลานี่กับลูกค้าเข้ามาตลอดเลยถ้าใครสนใจอยากจะนี่ก็โทรเข้ามาสั่งได้หรือว่าสั่งในอ่า
ครับ ก็
Grab
ครับผม
เมนู signature ของทางร้านนะครับไอตีว่าลูกค้าคนไหนที่เข้ามาต้องสั่งเป็นประจำเลยมันมีมันมีเมนูอย่างไร
มีแน่นอนครับลูก้าที่มาตลอดนี่คือติดใจในรสชาติของปีกไก่ย่างของที่ร้านนะครับ
อ๋อเป็นสูตรลับเฉพาะเลย
ทุกคนที่ว่ามาใช้บริการเนี่ยทุกโต๊ะหรือว่าสั่งกลับบ้านเนี่ยจะต้องมีปีกไก่ย่างติดไปทุกทุกทุกท่านเลยครับ
ครับผมไก่ย่างนี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับไอ้
ปีกไก่นี่จะขายเป็นไส้ครับไส้เล็กสุดก็สิบบาทไส้กลางก็สิบสองบาทไส้ใหญ่สุดเขาจะขายที่สิบห้าบาทครับรับประกันความหอมอร่อยด้วยเครื่องเทศที่มากกว่ายี่สิบห้าปีรับรับประกันเลยครับ
ถ้าเป็นพวกส้มตำนะครับส้มตำนี่ที่ลูกค้าสั่งมากที่สุดเนี่ยไอ้ที่มันเป็น signature เลยของทางร้านเนี่ยส้มตำนี่คือ
ตำลาวหมูยอครับเพราะว่าเขาใจหมูยอที่ห่อใบตอง
อ๋อนี่คือสั่งหมูยอจากของเรามาโดยตรงเลยนะครับจากของเชียงรายเลยบ่ต้องเอาของที่อื่นมานะ
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นอกจากส้มตำหมูยอนี่มันมีเมนูอย่างอื่นอีกบ่ครับ
ก็จะมีคอหมูย่างมีหมูน้ำตกต้มแซ่บซี่โครงหมูนะครับแล้วก็จะมี ยำตับหวานยำหมูยอตำมะม่วงตามฤดูกาลตำส้มโอตามฤดูกาล
ครับ
ตำบะตืนหรือว่าตำกระท้อนนะครับเนาะใส่น้ำปูเนี่ยครับก็จะเป็นช่วงของ
ครับ
ฤดูฤดูไปครับว่า ฤดูไหนจะเป็นผลไม้หรือว่าเป็นชนิดไหนที่ออกมาอะครับ
อ๋อคือตำเป็นเป็นฤดูไปเลยถ้าถ้าสมมติว่าหน้าร้อนมีมะม่วงอย่างเข้ามาก็ตำมะม่วง
ครับ ใช่ครับ
นะครับเนาะอ๋อ นี่หน้าฝนมันบ่ตำลำไยเนาะมีหน้าฝนลำไยออกเนาะ
น่าสนใจครับ
<laughs> แล้วมันมีลำไยดองหน่อยนะครับเนาะทางร้านทั้งหมดเนี่ยไอ้มันมีเมนูอาหารเนี่ยกี่กี่เมนูครับไอ้
<laughs> เมนูรวมทั้งหมดนี่มีประมาณเกือบสามสิบรายการครับ
โอ้เกือบสามสิบรายการเลยอ๋อจะมีทั้งส้มตำมีลาบอ่า
ครับ ครับ
ตับวงตับหวานต้มทรงต้มแซ่บอย่างนี้ก็มีนะไอ้เนาะโอ้แต่ส่วนใหญ่เขาลูกค้าก็สั่งมาราคาเริ่มต้นที่ต่อใดครับไอ้ต้มนี่ครับ
ครับ ครับ อ่าอาหารเนี่ยเขาจะขายเริ่มต้นที่ราคาที่สี่สิบบาทสำหรับส้มตำนะครับ
ครับ
ส่วนมากถ้าเป็นอ่าเป็นใช่เนื้อหมูใช่อย่างก็เริ่มต้นที่หกสิบบาทครับ
โอ้หกสิบบาทเริ่มต้นนะครับนะครับเป็นคนนี้นะครับถ้าลูกค้าคนคนอื่นนะครับตีตีเขาบอกฮู้ว่าร้านไอ้อยู่ตรงไหนเนี่ยสามสามารถเข้ามาตั้งใดได้ผมครับไอ้
ครับ สำหรับลูกค้าที่อยากมาใช้บริการที่ร้านนะครับก็ตั้งต้นที่หอนาฬิกาเนาะหอนาฬิกาของท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
แล้วก็มุ่งหน้าที่ถนนเจ็ดยอดทางทิศใต้นะครับ
ครับ
ตรงมาที่หน้าวัดเจ็ดยอดจากหอนาฬิกามาถึงร้านนี้ประมาณสามร้อยเมตรครับ
สามร้อยเมตรโอ้
ร้านจะอยู่ที่หน้าวัดเจ็ดยอดตรงสามแยกพอดิบพอดีเลยครับ
อ๋ออยู่ตรงสามแยกชื่อร้านว่าร้านส้มตำเจ็ดยอดเลยนะครับเนาะอ๋อมาง่ายๆนะฮะเนาะใครเข้ามานะครับส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเข้ามามามาตัวเนี้ยครับไอ้มันเป็นลูกค้ากลุ่มไหนของนี่ครับ
ครับ ครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำดั้งเดิมสมัยคุณแม่ที่เป็นทำมาครับเนาะก็จะเป็นลูกค้าหลากหลายเมื่อก่อน
อ๋อ
<coughs> เป็นนักเรียนตอนนี้โตแล้วก็ทำงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็จะพาครอบครัวมาพาลูกมากินนะครับก็จะเล่าเรื่องราวให้ลูกฟังว่าเนี่ยพ่อมากินสมัยพ่อเป็นนักเรียนแล้วถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงก็แม่มากินสมัยแม่เป็นนักเรียนแล้วแม่มากินร้านเนี่ยก็เลยพาลูกมากินนะครับ
ลองเข้ามาพอมาชิมได้นะครับร้านส้มตำเจ็ดยอดนะอยู่หน้าวัดเจ็ดยอดนะครับเนาะอ่าโอเคครับไอ้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมไปสั่งอาหารกินก่อนนะครับว่ามันเมนูอย่างมาของโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ ครับ ค้าตามคลิปมานะครับ มีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ตลอดปีเลย